อิคิวคันหูไม่รู้เป็นอะไร
ไปเก็บตังค์นะเก๋นะ
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
จ้ะ เอชอบ
คันจี้คันอยู่อะไรคันหูแล้วคันหูทีไรคนลูกทึก
คิวคันหูก่อน
คันหูเร็ว
คันหู
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
คันหู ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
เร็ว
ทีอย่างเงี้ยไม่คัน
ดูยิ้ม
ชอบแสงไฟเด็กบ้าอะไรวะ เฮ้ยเด็ดล่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับก่อนครับสวยๆก่อนครับ
เออ เร็วๆ
ครับสวยๆก่อน
อืม
ครับ
นี่หันทางกล้องเนี่ยเนี่ย
อ่ะพี่ออมครับพี่ออมก่อน
สวัสดีครับพี่อ้อมกันเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ออมก่อน บ๊ายบายไหน
บ๊ายบาย
มันเขี้ยว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ทำตาปิ๊บปิ๊บทำตาปิ๊บปิ๊บทำตาปิ๊บปิ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมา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 เอาเมาเมาเมา
เดี๋ยวทำนะ นึกว่าลืมไปแล้ว
เมาเมาไม่ลืมเอ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ย
สมองเบลอร์
เออ
เออ
เออ อาปากอาปากให้พี่ออมดู อาปากเร็วๆอบอบไหนอบอบไหน
โอ้ย
เครื่องบิน
อ๋อเขาเจอเครื่องบิน
เครื่องบินมา
นางสาวไทย นางสาว
เอาจะหล่นอยู่แล้วเนี่ย
ดูฟันน้องไม่มีกี่ซี่
ทำไม
ฟันหก
เนี่ย
ฟันกรามเริ่มขึ้น
บาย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 ดูดูทำมือเลย
ไปเล่นกับพอใจอยู่
เอาเอาล่ารถแดงเข้าบ้านเราหรอ ไปไหนก่อน ไปไหน
เฮ้ย
เอ้ยตีทำไม
ตีเฉยเลย ไปสักที่ดิเนาะ น่ะเห็นไหมน้องเซ็งละ
ไป ไปแล้ว
ไปไป
ใส่เกงแดง แล้วก็ใส่เกงแดง สามคนเลย นี่ จุ๊บก็ก่อนเดี๋ยวพาไป มาเห็นไหม
เขินเขิน
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ไปไป
พ่อแม่ลูก
จะไปแล้วจะไปแล้วแป๊บหนึ่ง พอเหอะออมน้องอยากไปแล้ว